เป็นหยังอันนั้นคนเวียดนามที่มาเปิดร้านอยู่ในประเทศลาวนี่จึงได้ขายดีเนาะ อันนี้สาวสีก็สิเว้าในประสบการณ์ของสาวสีเนาะในนามสาวสีก็เป็นแม่ค้าคนหนึ่ง ที่เคยไปซื้อสินค้าจากอันคนเวียดนามเนาะบ่ว่าสิอันเป็นอันเสื้อผ้าบ่หรือว่าเครื่องใช้อิหยังต่างๆ เรื่องที่สอง เรื่องที่สองก็คือว่า สสลาวมีสสลาวผู้หนึ่งเนาะเสนอเกี่ยวเข้าสภาบอกว่าอยากให้คนลาวเฮานี้สั่งซื้อสินค้าจากอันพี่น้องเวียดนามเพิ่น ฮัลโหลกับสวัสดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับซองทองสีสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อมื้อนี้ก็สาวสีที่พาทุกคนมาฮู้จักเกี่ยวกับเป็นหยังอันนั้นคนเวียดนามที่มาเปิดร้านอยู่ในประเทศลาวนี่จึงได้ขายดีเนาะอัน อันนี้สาวสีก็สิเว้าในประสบการณ์ของสาวสีเนาะในนามสาวสีก็เป็นแม่ค้าคนหนึ่ง ที่เคยไปซื้อสินค้าจากอันคนเวียดนามเนาะบ่ว่าสิอันเป็นอันเสื้อผ้าบ่หรือว่าเครื่องใช้อิหยังต่างๆ เขาสิมีหลายร้านแนวเปิดเนาะคนเวียดนามสมองเขาดี เขาสิเปิดร้านขายเครื่องนุ่งขาย ของอยู่ของกินขายเครื่องแห้ง คือสาวสีนี่แหละเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้สาวสีก็สิมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังที่ คนนั้นเวียดนามได้ขายดีเนาะบางที่ทุกคนรู้กันแหละเนาะว่าประเทศลาวเฮามันบ่ได้มีตั้งแต่คนลาวที่หาเงินอยู่ในประเทศลาวมันสิมีคนจีนแน่คนเวียดนามแด่เนาะนอกจากประเทศจีนก็มีประเทศเวียดนาม เวียดนามก็บ่บ่แม่นน้อยๆคนเนาะที่เขามาเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศลาวก็สิมีพวกวัยรุ่นเขาเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับกรรมกรก่อสร้างบ่โรงจักรโรงงานนี่หยังก็ส่วนหลายก็มักมีเนาะเกี่ยวกับคนเวียดนามนี่และอีกคนที่เป็นนั่น แม่คนพ่อคนแนวคืออันแบบสาวสีนี่เขาก็เจ้าก็สิมาเปิดร้านนั่งตลาดบ่ขายเครื่องขายของแบบเครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มแนวนี้นะส่วนหลายแม่นคนเวียดเบิดเด้แบบส่วนแถวนอกๆแถวบ้านสาวสีเนาะอันนี้สาวสีก็สิมาให้อยู่สามเหตุผลเนาะเป็นหยังคือว่าร้านเขาเจ้าได้ขายดี อันที่หนึ่งก็คือว่า ราคาสินค้าเนาะพี่น้องเนาะราคาสินค้าจากคนเวียดนามขายนี่สิถูกกว่าราคาสินค้าของอันที่คนลาวเขาขายเนาะเชื่อบ่นอกจากร้านขายส่งก็แม่นร้านเวียดเด้อที่ขายถูกก็คือว่าคือสาวสีไปแวะตลาดบ่ซื้ออีหยังต่างๆ นี่สินค้าเขาเจ้าสิลดพันหนึ่งสองพันก็เอาเนาะ คือเราไปซื้อสมมุติเราซื้อหลายๆอย่างสินะลดอย่างละพันพันหนึ่งสองพันเป็นอันนี้มันก็ลดไปหลายเติบแล้วเด้เห็นบ่คือร้านของคนลาวเรานี่คือสาวสีนี่ขายเครื่องนี่ก็ถือว่าแพงเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ไปรับเอามาโดยตรงแม่นบ่เราสั่งเขาเจ้ามาเราก็ต้องได้ขายกินกำไรแหน่นิดนึงหั้นนะ แต่ว่าคนเวียดนามจักเขาไปซื้ออยู่ทางใดบ่แหละเพราะว่าเขาได้ราคาถูกแล้วก็เขาขายราคาส่ำนั้นได้หั้นเนาะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่หนึ่งเนาะเหตุผลที่สองก็คือ คำเว้าคำจาเอาใจลูกค้าเนาะ เชื่อบ่ทุกคนหลังจากที่ห้าย่างกายฮ้านเวียดไปปั๊บนี่เขาสิเอิ้นน้อง เอาหยังบ่มาเบิ่งมาชมได้เด้อแบบบ่เอาหยังก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อสินะ มาเลือกมาชมเบิ่งก่อนก็ได้สินะเอ้าบัดเฮาผู้ย่างกายไปแนวนี้เด้นะใจอ่อนเห็นบ่ไปก็เออเดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยหนึ่งก่อนสินะเข้าไปเบิ่งเห็นสินค้าเขาเอ้าถึกอกถึกใจเดี๋ยวบัดนี้อยากซื้อนี่บ่ ไปฮอดเขาก็ เว้าคำเว้าคำจาเขาก็ม่วนหูเนาะคืออันยกตัวอย่างคือฮ้านสาวสีนี่สมมุติแขกเข้ามาฮ้านนี่เอ้า กำลังเลื่อน TikTok ไปเซ้ย เลื่อนปัดไปปัดซ้ายปัดขวาอยู่นั่นแหละลูกค้าเข้ามาฮ้านจ้ะเอ้ยซื้อเครื่องหน่อยเอ้ยตัวเองยังปัดตืดตืดตืดอยู่รอบที่สองเอ้ยอันนี้ราคาเท่าไหร่ ตัวเองจะคอยลุกยืดขึ้นไปเออราคาเท่านั้นเท่านี้เลือกเอาเลยเด้อบ่สนใจลูกค้ามานั่งเล่นต่อ ปัดโทรศัพท์ตืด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 อยู่ต่อ เนาะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่สอง อ่าเหตุผลที่สามนี่ก็คือ การบริการเนาะ ฮ้านคนเวียดนาม ส่วนหลายเขาบริการดีเห็นบ่ เขาเข้าหลังจากที่เขาเข้าไปในห้างเขาปั๊บแล้วเขาก็สิบอกว่าเออเขาก็เขาก็สิไปฮอดแนะนำสินค้าปั๊บอันนี้เท่านั้นเท่านี้เอ้ย ลดถึกได้ อันนี้ราคาเท่านี้ลดจากห้างนั้นห้างนี้เท่านี้สินะเอาเขาว่าราคาลดให้ใจเฮาเป็นอะไรใจอ่อนเห็นบ่จากใจของเขาได้บัดนี้นะเห็นงามแล้วก็ราคาลดอีกเขาบอกว่าลดห้างนั้นห้างนี้ที่จริงเขาก็บ่ได้ไปดอกห้างนั้นนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาลด ราคามันลดห้างกับเจ้าสินะเอ้าเขาก็อยากซื้ออยากกันลองเบิ่งแม่นบ่เลาะตัวนั้นก็ถูกใจเลาะตัวนี้ก็ถูกใจเขาก็แนะนำไปแต่ละอันแต่ละอย่างเว้านัวหัวม่วนนำเฮาเอาใจลูกค้าบริการไปดีเห็นบ่ ถูกใจถูกอกถูกใจบัดนี้เขาก็ได้ซื้อนำเขาเห็นบ่ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่สามเนาะอันนี้สาวสีก็ได้ยกมาเป็นสามเหตุผลที่ว่าเป็นหยังคนเวียดนามเปิดห้างขายเครื่องอยู่ในประเทศลาวถึงได้ขายดีเนาะหนึ่งก็คือ ราคาสินค้าของกระเจ้าถูกอันที่สองก็คือการบริการดีอันที่สามก็คือเว้าเอาใจลูกค้าเนาะ อันนี้ก็เป็นสามเหตุผล จากประสบการณ์จริงเลย สาวสีก็เป็นแม่ค้าแล้วสาวสีก็ได้ไปซื้อเครื่องนำเขาและสาวสีก็เปิดห้างอีกปกติทุกมื้อนี่สาวสีก็เฮ็ดแนวนี้แล้วเนาะเต้นตายแต่โทรศัพท์เล่นตั้งแต่ TikTok เลื่อน TikTok บ่แล้วเข้า YouTube เข้า YouTube บ่แล้วเข้า Facebook ต่อเนาะอันนี้ก็อีกเหตุผลหนึ่ง ที่ว่า ลูกค้าบ่ค่อยเข้าห้างปานใดเนาะและอีกอย่างช่วงนี้ก็ฝนตกแน่โอ๊ย เบียร์ก็บ่ได้กินบ่มีเงินซื้อเบียร์และฝนตกแล้วก็บ่ได้กินเนาะอันนี้ก็สิจบเรื่องนี้เนาะเดี๋ยวมาเรื่องที่สอง เรื่องที่สองก็คือว่า สสลาวมีสสลาวผู้หนึ่งเนาะเสนอเกี่ยวเข้าสภาบอกว่าอยากให้คนลาวเฮานี้สั่งซื้อสินค้าจากอันพี่น้องเวียดนามเพิ่นให้หลายขึ้น เพราะว่าสินค้าของเวียดนามมันมันมีหลากหลายชนิด และก็อีกอย่างราคาถูกกว่าสินค้าที่รับมาจากไทยเนาะอันนี้สาวสีคิดว่ามันค่อนข้างเป็นไปได้ยากเนาะมันเป็นไปบ่ได้เลยว่าสิจ๊ะเพราะว่าคนลาวเฮาส่วนหลายเนาะสินเคยรู้จักเกี่ยวกับสินค้าของอัน พี่น้องไทยเฮาแล้วว่าสิจ๊ะตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาเฮาก็ใช้สินค้าของไทยแล้วนับตั้งแต่อีหยังเครื่องใช้ในเฮือนครัว เป็นมักเผ็ดแป้งนัวอีหยังสินค้าอีหยังต่างๆของไทยเบิดคืออยู่ในเฮือนครัวสาวสีนี่ ส่วนหลายมีแต่ของไทยของลาวบ่ค่อยมีดอก <laughs> ส่วนหลายก็สิมีแต่สไลด์ตัวสีเหลืองๆนั่นแหละ แต่ก็ว่า มันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นอีหยังส่วนหลายเป็นของไทยเบิด มันบ่ได้เว้าตั้งแต่ว่าความชินเคยเนาะหนึ่ง อันที่สองก็คือว่าคุณภาพคุณภาพของสินค้ามันได้หรือบ่คันคุณภาพดีเขาก็เจ้าก็เจียนใช้ อ่าสินค้าเวียดนี่ถามว่าสาวสีเคยใช้บ่เคยใช้เนาะทุกคนเนาะอ่าที่เป็นขนมเป็นน้ำมันพืชเป็นหมี่เป็นอหย่างสาวสีก็เคยใช้อยู่เดี๋ยวเขาสิมาเว้าเรื่องหมี่ให้ฟัง ระหว่างหมี่ไวๆกับหมี่เวียดเนาะถามว่าราคาแตกต่างกันบ่แตกต่างกันหลายเนาะพี่น้องเนาะคืออันแต่กี้ช่วงโควิดมาช่วงปีสองพันยี่สิบสองนี่แหละสาวสีก็ได้ซื้ออัน หมี่ของอันเวียดนามมา ถามว่าราคาลดลื่นกันหลายบ่ลดลื่นกันหลายเนาะเพราะว่าแต่กี้สามสิบ ซื้ออยู่แก๊สหนึ่งสามสิบปลายพันมีอันไทยนี่ถึกอยู่ห้าสิบปลายห้าสิบห้าเกือบหกสิบพันแล้ว ลดลื่นกันเกือบครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เกือบครึ่งของทบครึ่งของอันสินค้าไทย ถามว่าได้ขายบ่มันก็ได้ขายแต่ว่ามันบ่สู้สินค้าไทยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีคนกินอยู่กับส่วนน้อยเนาะแต่ว่าบ่บ่ค่อยได้ขาย แต่ว่าแท็กซี่ช่วงนี้บ่ค่อยเอาลงแล้วเนาะมันมันนานได้ขายมันขายออกช้าว่าสิจ๊ะมันถูกอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยได้ขายปานใดมันก็อ้างทุนเฮาแม่นบ่ ทุนเฮามันเป็นร้านร้านที่ว่าหมุนเครื่องเนาะเวลาซื้อเครื่องอีหยังมาได้ขายออกช้าเฮาก็บ่อยากขายสินะ อันนี้ก็บ่ได้ว่ามันแต่ แต่ว่าอันอื่นสาวสีก็บ่ทันได้เคยใช้จักเทื่อเนาะก็เคยได้ลองแต่หมี่กับน้ำมัน แต่ว่าน้ำมันนี่ก็พอได้ขายอยู่สินค้าเวียดก็ได้ แต่ว่าเรื่องหมี่นี่สาวสีบ่ได้เอาลงแล้วช่วงนี้ก็ได้ เพราะว่า มันได้เว้าเรื่องเกี่ยวกับ ความชินเคยและเรื่องอัน คุณภาพมันดีบ่สินะ คุณภาพต้องมาก่อนเด้ คันกินไปรอบหนึ่งสองรอบเขาก็อยากลองอยู่ว่ามันเป็นหยังมันคือราคาถูกสินะ ลองไปเทื่อหนึ่งสองรอบแล้วเอ้า บัดนี้บ่แซ่บเขาก็บ่กิน รอบหน้าเขาก็แพงปานใดเขาก็ซื้อบัดนี้ คือมีไวๆนี่คือเด้ซั่นน่ะคือเราได้กินอยู่ตลอดแล้วเนาะเรารู้ว่าเออรสชาติมันเป็นแบบแบบนั้นแบบนี้สินะ มันแซ่บ มาสุดหน้าราคามันขึ้นเท่านั้นเท่านี้เด้อเขาก็จำเป็นต้องได้ซื้อเห็นบ่ราคาแพงปานใดก็อย่าคันเฮาเคยกินแล้วฮู้ว่ามันแซ่บไว้ใจสินค้าเขาสินะเฮาก็ แพงปานใดเฮาก็ซื้อเนาะ คือสินค้าไทยช่วงนี้เนาะโอ้เงินลาวเฟ้อหลายฮู้ว่าสินค้าไทยนี่ขึ้นหลายเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไกล สองสามทบไปเลยตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสองมาว่าตั้งแต่เป็นหมี่เนาะ ตะกี้นี่แก๊สหนึ่งสามสิบพันเดี๋ยวนี้ขึ้นแสนกับห้าพันกีบ ขึ้นอยู่สองสามทบสามทบครึ่งสามทบปลายคนดิเห็นบ่ ขึ้นฮอดปานนั้นเขาเจ้าก็ยังซื้อกินอยู่เสือบ่มีไวๆนี่ขายห่อหนึ่งสี่พันแหละก็ยังซื้อเห็นบ่ราคาแพงปานใดก็ย่าคันว่าฮู้ว่ามันแซ่บคันคุณภาพมันดีแพงปานใดเขาก็ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เขายังบ่ฮู้ว่ารสชาติมันสิเป็นจังใด เขายังต้องไปเสี่ยงอีกสมมุติซื้อมาบ่เป็นตะกินได้เฮ็ดเป็นแนวใดสินะอ่ามันก็ต้องเป็นไปแนวนั้นเนาะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิมาจมซ้ำนี่แหละเพราะว่าเมื่อวานนี้จมไปแล้ว รอบหนึ่ง ว่าเสียน อัพคลิปลงมาสั่นมาเลื่อนเบิ่งคลิปเอ้ามันคือเป็นแนวนี้วันนี้ตัดคลิปก็บ่ได้มันเป็นตื้อตื้อตาตาอยู่บัดเสียงมันซักซ่านะเมื่อวานนี้ก็เลยบ่ได้อัพคลิปบ่แม่นคาเมาเด้อเมื่อวานนี้เด้อบ่ได้เมาบ่ได้กินเบียร์เมื่อวานนี้ มันเป็นไปมันเป็นอีหยังมันบุอยู่บ่ซื่อแล้วว่า มันสาวสีไปกดอีหยังผิดติบ่ตอนนั้นบันทึกคลิปหั่นน่ะตอนนี้นี่แหละ แบบ คลิปมันมาห้าชั่วโมงพุ่นน่ะ แต่ว่าสาวสีอัดอยู่ประมาณสิบนาทีนี่แหละเอ้าคือว่ามาโดนแทบบ่ได้กดเข้ามาเบิ่งรูปภาพก็บ่ได้เข้ามาฟังเสียงตัวเองก็บ่ได้มันเลยอ้าวคือมาเป็นแนวนี้ล่ะส่วนสิมาตัดคลิปอีกโอ้ซักซ้าเสียเวลา ก็เลยว่าเอออย่าไปเลยซะมื้ออื่นจังอัดคลิปใหม่ลงซะว่าซั่น เมื่อวานนี่ก็เลยบ่ได้อัดคลิปลงเนาะ ถามว่ามีคนถามว่า YouTube สาวสีผ่านแล้วบ่ยังบ่ทันผ่านเธอเด้อพี่น้องเด้อ หูสิกินหางอยู่แล้ว <laughs> สิฮอตปีอยู่แล้วมันยังบ่ผ่านปานนี้โอ้ยเอ๊ะจังได๋มันสิผ่านวะเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมรับชมคลิปให้สาวสีจนจบเลยเด้อขอขอบใจเด้อที่รับชมคลิปสำหรับผู้ใดที่รับชมผ่านมาก็ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสีต่อๆไปเด้อละสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้สาวสีเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะว่าอีหยังผิดพลาดไปในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนหลายๆเด้อสาวสีก็ ความรู้หน่อยเนาะทุกคนเนาะ ว่าอีหยังผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนหลายๆไปก่อนเด้อบ๊ายบาย